สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฝนจะชวนทำขนมไทย เป็นขนมไทยยอดนิยมตลอดกาล นั่นคือเมนูสังขยาฟักทอง วันนี้แม่ฝนจะใช้เป็นฟักทองบัตเตอร์นัทค่ะ ลูกเล็กๆน่ารักกำลังดี ทำออกมาแล้วน่าทานมากๆเลยนะคะ เนื้อฟักทองมีความแน่นสีสวย ส่วนเนื้อสังขยาก็มีความเนียนนุ่มละมุนมากๆเลย ว่าแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกแม่จะเตรียมวัตถุดิบต่างๆดังนี้ก่อน อัตราส่วนแล้วก็ส่วนผสมแม่ฝนจะแปะไว้ให้ที่คลิปนะคะ ขั้นตอนแรกตอกไข่ใส่ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้แม่ฝนจะใช้เป็นไข่ไก่สองฟอง แล้วก็ไข่เป็ดสองฟอง ถ้าใครมีไข่เป็ดทั้งหมดใช้ไข่เป็ดทั้งหมดได้เลยนะคะ ตามด้วยใบเตยค่ะ ใบเตยจะช่วยลดความคาวของไข่ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิใช้เป็นกะทิกล่องยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ พอใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ ขยำไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลจะละลายดี พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เนื้อสังขยาจะมีความเป็นฟองแบบนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ต่อไปก็จะนำมากรองค่ะ ใครมีเป็นผ้าขาวบางก็ได้นะคะ แต่แม่ฝนไม่มีผ้าขาวบางก็เลยใช้เป็นกระชอนตาถี่ กรองประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง เพื่อให้เนื้อสังขยานั้นมีความเนียนละมุนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เตรียมในส่วนของสังขยาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะไปเตรียมในส่วนของฟักทองกันบ้าง อย่างที่บอกค่ะ วันนี้แม่ฝนมีฟักทองบัตเตอร์นัทสองลูกค่ะ ลูกกำลังดีเลยน่ารักมากๆ ยิ่งถ้าได้ฟักทองแก่ๆแบบนี้นะคะ เนื้อฟักทองจะสีสวยแล้วก็เนื้อแน่นอร่อยมากๆเลยค่ะ ได้ฟักทองมาเรียบร้อย เราก็จะล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนแกงนี่แหละค่ะ ค่อยๆคว้านเอาเมล็ดออกให้หมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ทำด้วยความเบามือนะ ฟักทองจะได้สวยๆค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ แม่ก็จะล้างอีกครั้งหนึ่งเพื่อล้างยางออก แล้วก็ผึ่งให้แห้งค่ะ พอได้ฟักทองเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปนึ่งกันละค่ะ ก่อนจะนึ่งแม่ฝนก็จะนึ่งซึงไว้ก่อนนะคะ ประมาณสามนาที วอร์มซึงเอาไว้ หลังจากนั้นแม่ฝนก็จะนำฟักทองที่เตรียมเอาไว้วางลงไปในซึงได้เลยค่ะ พอวางเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำสังขยาที่เรากรองไว้เมื่อสักครู่นะคะ แม่ฝนแนะนำว่ากรองหลายๆครั้งนะคะ เพราะจะทำให้เนื้อสังขยามีความเนียนเวลาที่เรานึ่งเสร็จแล้วนั่นเองเทใส่ลงไปในฟักทองได้เลยค่ะ เวลาเทใส่ลงไปก็เหลือพื้นที่ให้สำหรับสังขยาฟูขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะล้นฟักทองได้ พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะนึ่งแล้วค่ะ เวลานึ่งให้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ นึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที การใช้ไฟอ่อนจะช่วยให้ฟักทองนั้นค่อยๆสุกแล้วก็ไม่แตก ในส่วนของเนื้อสังขยาก็จะมีความเนียนนุ่มละมุนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแม่ฝนก็จะหั่นให้ดูนะคะหลังจากที่เรารอให้ฟักทองเย็นเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ หน้าตาสังขยาฟักทอง สวยน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะทำทานช่วงวันหยุดดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่ลูกชอบมากๆเลย ฝึกให้เด็กสมัยนี้ชอบทานขนมไทย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าแม่ฝนจะพาทำเมนูอะไร แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย